สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาจับใหม่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมารายงานตัวทั้งสามรางวัลเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาจับใหม่นะคะ ก็อาจกล้องอาจจะเอียงนิดหน่อยนะ เพราะว่าเราถือนะคะ ก็รางวัลที่สามเป็นสายไหมปอแปะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาจะมาสุ่มกันเลยนะคะ ว่าใครจะได้นะ นี่นะคะ นี่นะคะ คนนี้ได้นะ ชื่อพลอยอายุสิบเอ็ดน่าจะเป็นแบบว่า อายุสิบเอ็ดน่าเกือบสิบสองแล้วนะคะ โอเค ก็คนนี้นะคะ ที่ได้รางวัลที่สามนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่สองนะคะ เป็นชิ้นนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาจับต่อกันเลยนะคะ ว่าใครจะได้ นี่นะคะ ชื่อแพรนะคะ คนนี้ขอตัดสิทธิ์นะคะ เพราะว่าทำไม่ครบกติกานะคะ เราให้เม้นอายุแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ก็ทำไม่ครบนะคะ แล้วตัดสิทธิ์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่สองกันใหม่เลยค่ะ คนที่ได้รางวัลที่สองจะเป็นคนนี้นะคะ ชื่อหงอายุสิบปีค่ะ โอเค คนนี้ได้รางวัลที่สองนะ คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ นี่นะ คนที่ได้อันนี้นะคะ เป็นใครเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คนนี้นะคะ ชื่อมิวอายุสิบเอ็ดปีนะคะ โอเคค่ะ ก็ทั้งสามคนนี้นะคะ มารายงานตัวภายในสิบนาทีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครไม่มารายงานตัวถือว่าตัดสิทธิ์นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย